สบายดีเนาะในพาทนี้เราจะมาต่อจากพา์ที่แล้วเนาะเราได้เรียนเกี่ยวกับตัวดําเนินการทางตรรกศาสตร์เนาะมาในพาทนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับตัวดําเนินการทาง้อความเนาะตัวดําเนินการทางข้อคว้ามเนาะก็จะมีอยู่ซองแบบเนาะก็คือจาเม็ดอันนี้เนาะจำเม็ดแล้วอีกอันนึงก็คือจาเม็ดเท่ากับเป็นการเชื่อมเนาะเป็นการเชื่อม ตกเปลี่ยนเอามาลองเนาะเอามาลองพิมพ์โค้ดตัวอย่างเนาะในที่นี้ครับเจ้าจะลองมาใส่ตกเปลี่ยนเนมเนาะบันนี้เราจะมาร่วม เราวางซื่อแล้วก็นำสกุลเนาะเขาจะมาร่วมกันเห็นอะไรเนาะก็คือจะใส่ต,ตัวดำเงินการถางข้อความเลยเนาะใส่ข้าพเจ้าจิตเอ็กโคเนาะเอ็กโคเนมแล้วข้าพเจ้าจะมาร่วมร่วมกับ last name เนาะ last name แบบนี้เนะาะจะเพิ่มอีกรวมกันอ,อันนี้ครับจะใส่ br วันนี้เรามาลองลั่นเนาะลองลั่นตัวนี้ื่องก,ก้างสังเกตเนาะก็คือมันจะรวมออกเอาซือสมไสนเนาะมารวมกับนามสกุลส่วนเครื่องกลางนี่ ข้าพเจ้าได้ใส่ได้ร่วมกับห้าว่างตัวนี้เนาะตัวย่างข้าพเจ้าลบออกเนาะลบออกแบบนี้เอามาลองลั่นไหมเนาะสังเกตมันจะติดตกันแบบนี้เนาะก็คือเมื่อกี้ข้าพเจ้าได้ใส่ตัววงยืมเนาะเราก็ใส่ห้าว่างแบบนี้เราก็จะรวมเอามาลองประกาศตัวเปลี่ยนอีกตัวเปลี่ยนหนึ่งเนาะเอก อายนะุเอกเขาบับสาซีเนาะอายุสาซีแล้วเขามาลองเอ็กโคเนาะเอ็กโคเอ็กโคเนะมันก็จะอออกยู่สาซีเ่นบะแต่ในที่นี้เขาลองมารวมทั้งหน้านะเนาะลองมาใส่ เอกเนาะแบบนี <ersch> ้ก็จะเป็นการร่วมเนาะเอกดอตลองลั่นเบอร์ไว้เนี่ยอันยุเซาซี่ดีเราจะมาใส่การร่วมแบบนี้เนาะเอกเอาตัวเปลี่ยนเก่าเนาะแล้วเข้ามาร่วมกับสตรีมเนี่ยร่วมกับเยอะเนาะ yes on yes on yes on เจอ่ะเนี่เอา๋ยวเราเอามาลองรันบ้างให้มันมียาว่างนิดนึงนะเานาะกด space bar แบบนี้ก็เป็นการร่วมกันเนาะมันจะมีอยู่สองแบบเนาะก็คือใส่จำเม็ดแบบนี้เนาะ แบบนี้ละละเนาะแล้วอีกอันนึงก็คือเอาตัวเปลี่ยนตัวเดียวกันเนาะเอาตัวเปลี่ยนเอกเนี่ยแล้วให้มันมาร่วมกับสตริงตัวนี้นะเนาะเอ s on หรือเอาไปยากใส่แบบนี้ค่ะใส่แบบไม่เลเนานะสมมตนะิเอ s on เนาะเอ็กเท่าสองสี่เอาไปยากใส่แบบรวมตัวมันเอง,อง,องเหาก็มาใส่ร,วม,รวมทั้งร่มพี่ก็ได้เนาะรวม เอา y ESO ตัวนี้เนาะมาใส่ทั้งในนี่นไรกันอันแบบแค่แรกจะห้ามัากนะเนาะจะใส่แบบใดก็ได้ออกคือเก่าอันนี้เนาะมันจะมีการมันจะมีลายแบบเนาะในการใส่การใส่พิมโคดเนาะส่วนพาพนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เนาะในการนำใส่ตัวดำเนินการในแบบ,บต่างๆเนาะ